วันนี้มาขายค่ะ ขายขนมค่ะ
ประกาศดิ
ทำบุญค่ะ ทำบุญทำทานนะคะ ไม่ค่อยได้ขายเลยค่ะ
เออได้ขายไหมวันนี้
ขายไม่ดีเลย
เดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยวว่าจะเป็นไง ครบหรือยัง
ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปข้างหลังใหญ่มากค่ะ
ดูคล้องกับตัวคนเลย
หมดแล้วค่ะ รับรองว่าดังแน่นอนค่ะ รอบนี้ตีของใหญ่ขนาดนี้
แบกดิ <laughs> ไป
แม่ดู เหมือนมันรู้เลย ดูดู เยอะนะ เวลาต้มยำจะได้อร่อยอร่อย นี่นี่ปากเลยจึง โอ้ตัวนั้น
ได้ดู
อืม
ดูดิดูดิ
งับ
ไป
คนแห่งวัน
อะไรนะหน่อย
ปลากินจนขี้แตก กินอะไรไหม
อะไรติดหน้าเหรอ
อืมแก้วมังกร
แก้วมังกร
เม็ดแก้วมังกร
เสียงแว่วๆนะครับข้างหลังว่ารู้จักออยเลอร์ไหม
ถ้าไปแย่งปลาแย่งปลา ปลาสองคนนั้นไล่ปลา ว้ายเบียร์
ดีเทตาเดี๋ยววัดดิ
ชอบกับว่างงับนั่นน่ะ อืม เอาให้ปลาเร็ว ขอบคุณครับ
เอ็ดพี่เขาทำไหม ทำไง
เรียกว่าแตก ต้องนานแล้ว
ดูดูดู เครียดแล้ว ภารกิจเป็นไง
ป้าอิ่มแล้ว
ฮะ
ป้ามันอิ่มแล้ว
ปลามันอิ่มเหรอ เป็นไงบ้างหลังจากที่เราไปให้อาหารปลามา
มือเปื้อนหมดเลย เดี๋ยวล้างมือค่ะแต่ว่าล้างเลยละ โอ้มันคือเผ็ดเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วพาไปกินส้มตำต่อ
ที่ไหน
ที่บ้าน แม่ว่า